เอื้อยก็บ่ฮู้เนาะว่าอั่นถ้าว่าต่ำกว่าหกเดือนหั้นนะมันออกประเทศบ่ได้ <laughs> อันนี้น่ะเป็นบทเรียนเอื้อยยังว่าสิอั่น สบายดีทุกคน ตอนนี้ครูออมาอยู่ที่เชียงของนี่ได้พาสปอร์ตแล้วก็ซื้อตั๋วรถมาแล้ว เดี๋ยวจะไปเที่ยวกันช่วงปิดเทอมเนาะ แต่ตอนนี้หิวข้าว เดี๋ยวจะซอกกินข้าวก่อน พอดีไปอันจวบคนลาวสามคนเนาะสามคนที่เข้ามา อ่าสามสี่คนนี่แหละ เข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ไทย แล้วก็มานำกัน เขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกเนาะแต่ว่าก็มาเที่ยวอ่าว่าสิเที่ยวช่วงปิดเทอมสองสามมื้อแล้วก็สิกลับ เพราะว่าได้พาสปอร์ตช้าโพดเบิ่งถนน ทางตาสะออนถนนนี่แหละ มาเทื่อใดคือแบบตาสะออน ถนนหนทาง กว้างสะดวกสบาย อันนี้อำเภอเชียงของ ทางนี้ก็จะเป็นเซเว่น เซเว่นที่ครูออเคยพาอ่าหลานหลานมาเนาะ หลานลิงลิงเนาะ พาลิงลิงกับน้อง โอ้หลายๆคนที่มา ฟ้าใส ฟ้าใสแล้วก็มีไผแดงแหละลืมละ เมื่อก่อนตอนที่ครูออมาเฮ็ดเวียกอยู่เชียงของแล้วมาขายเครื่องอยู่ตลาด ตลาดเชียงของเนี่ยทุกคนครูออไปขายอันครูออมาขายอาหารทะเล แล้วครูออมักมาซื้ออันปึ้ม ตอนนั้นจะมีร้านอยู่นี่เนาะร้านขายปึ้ม ภาษาไทยเขาจะเอิ้นว่าหนังสือหรือเปล่า หนังสือเนาะ มาซื้อ ซื้อมาอ่าน มาเบิ่งเขาขาย เขาขายเครื่องอยู่ตลาด คนลาวมักมาซื้อเครื่องอยู่ตลาดเชียงของเนาะ แดดร้อน อากาศร้อน สองสามมื้อหลังนี้หนาว แต่สองอันมื้อนี้พัดว่าร้อน ตอนเช้าก็หนาวหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ร้อน ไปซอกกินข้าวก่อนทุกคน หิวข้าว ถ้ามานี่ต้องมาแวะกินข้าวอยู่ร้านนี้ตลอด เดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อนแล้วจะอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะแต่ละขั้นตอนที่ว่าไปเที่ยวไปเที่ยวไซเดรุ่นไปนำกันทุกคน
บ่ดีใช่บ่
นี่
เอาถ่ายไปเฮ็ดหยัง
มา มาไทยต้องชิมก๋วยเตี๋ยว <laughs> ข้าวซอย บ้านเฮาเอิ้นว่าเฟอเนาะ
เปิด
บ้านอันอยู่ฝั่งไทยเขาเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยว <coughs> นี่ได้เพื่อนใหม่ <laughs> น้องๆ ซื้อยังซื้อยัง
ชื่อเอกนะ
ซื้อเอก
นั่นแหละ
อ่าเอกมาแต่บ้านใด
อยู่ห้วยไส้ใต้
ไม่ใช่ใต้
ห้วยทราย
ไม่ใช่น้องเด้
อยู่หลวงน้ำทา
อยู่หลวงน้ำทาแล้วอันแล้วน้องลุกหลวงน้ำทามาแล้วก็มานอนอยู่ห้วยไส้
บ่โดนมาเลย
ป๊าดสุดๆเลย
มาแต่เช้ามาออกมาแต่เจ็ดโมง
ว่าแล้วจักหน่อยนั่งรถต่ออีกเนาะ
อ๋อ
ต่ออีก
<laughs>
เสิร์ฟบ่ได้จะไปต่อไปไต่อีก
แล้วอันขอถามแต่น้องซื้อหยัง
นัก ส่วนสิ
ออนซี่อยู่บ้านอยู่หลวงน้ำทาอยู่เมืองหยัง
อยู่เมืองหลวงทาและบ้านอาณา
บ้านหยัง
เวียงทอง
บ้านเวียงทอง ตอนนั้นเอื้อยไปเรียนอยู่หลวงน้ำทาเอื้อยบ่ฮู้บ้านเวียงทองไปทางใด
ทางเมืองสิงห์
โอ้สมพ่อ <laughs> ไปทางเมืองสิงห์เอื้อยบ่ค่อยได้ไปแล้วอันเดี๋ยวนี้หันมาไทยมาเที่ยวหรือว่ามาเฮ็ดเวียก
มาเที่ยวซื่อๆ
มาเที่ยวเนาะ
อืมเที่ยวหาเอื้อย
นี่มีแต่คนมาเที่ยวมีเพื่อนเที่ยวแล้วตอนนี้ <laughs> ฝากแต่เด้อทุกคนถ้าว่าเห็นไปเที่ยวประเทศไทยฝั่งไทยฝากทักทายแต่เด้อนี่และแนะนำบอนเที่ยวเด้อเด้อ <laughs> ที่พากันไปเที่ยวช่วงปิดเทอมอันเอกยังเรียนหรือว่าจบแล้ว
ยังเรียน
มหยัง
เรียนปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอ๋อเรียนปีหนึ่งเรียนอยู่ไส
อยู่เวียง
อยู่เวียงขอถามอีกได้บ่อันเรียนหยังแบบ
อ๋อเรียนภาษาจีน
เรียนภาษาจีนอยู่เวียง
แม่น
อื
หาก็ไปเรียน
มหาก็ไปเรียน
พอได้อยู่ติภาษาจีน
หาก็เริ่มเรียนเทอมเดียวซื่อๆบ่
<laughs>
อ๋อ
ทันรู้หยังดอกหาก็เริ่มเรียน
โอ้ภาษาจีนนี่ยากไดกว่าสิได้
บ่ยากบ่ยากบ่ยาก
น่ะ
เออ
เว้าได้ติ
พ่อเว้าข้อยพ่อเว้าได้ติเขาเว้าก็พอฟัง
เวลาเรียนน่ะเป็นแนวใดเอกเรียนยากบ่ภาษาจีน
ก็เราบ่เคยเรียนจักเทื่อไปเรียนก็แรกแรกก็รู้สึกว่ายากนั่นแหละ
รู้สึกยาก
แม่น
อืม
ยากในการออกเสียงยากในการเขียน
คำศัพท์ก็ยากได้
น้องนี่ไปเรียนได้รู้สึกว่าง่ายหน่อยหนึ่งเนาะง่าย
อัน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 นี้บ่ได้เรียนอันนี้ไปอยู่จีน
โอ้
อ๋อไปเฮ็ดเวียกอยู่จีนพู้น
เอาผัว
อ๋อพ่อเพิ่นว่าเพิ่นนั่นเว้าภาษาจีนได้
ได้ได้แบบอัตโนมัติเลยไปอยู่พู้นเนาะ
อยู่พุ่นสองปีก็บ่อัตโนมัติปานใดเดะ
เออเรียนได้
บ่ว่าเราซึมซับเนาะแบบคืออั่นคนคนเวียดคนจีนเข้ามาอยู่บ้านเรานี่เขาก็บ่ได้เรียนได้บางคนน่ะเขาบ่ได้เรียนแต่เขาว่า
บ่บ่ได้เรียน บ่ได้เรียน อยู่ไปอยู่ไปเรียนรู้ตามมันแบบเขาเว้าแต่ละมื้อหั้นน่ะ
อา อ๋อได้อยู่ถ้าเป็นแนวนั้นน่ะเราไปอยู่นำเขาเลยมันบ่มีคนลาวเราลมเนาะเราเราก็พยายามฟังเขาก็อีได้
ฟังเถอะ
เนาะอืมลมไปนำกินไปนำเด้อทุกคนนี่มาเด้อกินข้าวยังทานของน้องสองคนยังบ่ได้เทื่อ <laughs> กำลังกำลังกำลัง อืมเป็นตาแซ่บ อัน ก็คล้ายๆคือกันเนาะเองเนาะอันก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านเฮากับอันเขาแต่ว่าต่างแต่ว่าเขาบ่มีอันผักกับให้เฮาเนาะ
แม่น
อืม
<laughs>
บ่มีผักกับ
อยู่บ้านเฮานี่ผักกับอ่าใส่อันนี้มันก็ขึ้นกับแบบ มัน เป็นวัฒนธรรมของบ้านเฮาแหละเนาะกินข้าวซอยกินอันนี้เฮาต้อง กินผักกับไปพร้อมอะนะ
มีกะปิมันกระด้วย
<laughs> แม่น
เก็บกะปิกับ มะเขือ
มักเผ็ดก็บ่แม่นมักเผ็ดธรรมดาเด้ถ้าว่ามีมักเผ็ดขี้หนูนี่มันต้องเน้นมักเผ็ดขี้หนูอีก <laughs> เอาทุกคนเดี๋ยว
อีกเป็นจั่งใด
จะอัปเดตพวกน้องซื้ออันตั๋วรถแล้วเนาะ
แม่น
ส่วน
ซื้อละ
บ่ได้ขึ้นนั่นรถเดียวกันติได้ขึ้นรถเดียวบ่
ซื้อวันกี้ อันอันนี้ออกสามโมงสามโมงครึ่ง
ว่าแปดร้อย
อ๋อรถเดียวคันเดียวกันซั่นน่ะแม่นแหละ
คันเดียวกัน
สามโมงครึ่ง
อ๋อแต่ว่าที่ของเราเลือกที่นั่งแปดร้อยมันมีที่ชาร์จแบต
อ๋อ
มีที่ชาร์จแบต
เพราะว่าอันเอื้อยมาซื้อก่อนแล้วน้องๆจะมาซื้อนำหลัง
อันนี้น้ำใส
ก็น้ำใส่เหมือนกัน
แม่นน้ำใสคือกัน <laughs> กล้องเอกนี่นี่น้ำข้นเนาะ
อืม
ก็น้ำข้นคือกัน
กะว่าจะไปเที่ยวอยู่กรุงเทพนี่มีบ่อนหรอบ่ จะไปเที่ยวไส
เอ่อ มีล่ะแต่ว่า หมู่สิเป็นไกด์สิรับหน้าที่เป็นไกด์มีหมู่อยู่พู้นเดะ เขาสิรับหน้าที่เป็นไกด์เขาพาไปเที่ยวบ่อนใดก็ไปบ่อนหั้นล่ะ
อ๋อ เนาะ เออก็มีหมู่อยู่กรุงเทพมีพี่น้อง อยู่พุ่นแด่ แล้วก็ น้องๆเขาเรียนอยู่พุ่น
มันก็เอียงจะดีเนี่ย
พักแล้วก็มาเที่ยว
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว
<laughs> หิวข้าว
หมดมือบ่ได้กินข้าวนะ มันมีกินเส้นอยู่ดิ ออกมาก็กินแต่เส้น
เมื่อกี้หั้น มีแต่ผู้เดียวนอนไปเฮ็ดเวียกกัน
อืม
แต่ว่าเราไปเซี่ยงไฮ้ เราลงละ
ย่างกายมาคือว่าเห็นลาวอยู่คือบ่
อ๋อยังบ่แสดงว่ายังบ่ออกเทื่อ
เราก็ถามรถคือกัน
ถ้าว่าไปเซี่ยงไฮ้กับไปเชียงใหม่เฮาไปนี่ก็ได้อันคิวรถตัวนี้นะ เฮาไปกรุงเทพหรือว่าไปเชียงใหม่เฮาอันไปอันสมบัติทัวร์ก็ได้ สะดวกสบายนะบ่แม่นบ่แม่นว่าญ้องบ่ได้บ่แม่นว่าอวยแล้วไปสมบัติทัวร์นี่รู้สึกว่ามันดีมันดีหลายอย่างแล้วก็สะดวกสบายอีก ไปเทื่อใดนี่ไปแต่สมบัติทัวร์บ่เคยไปอันแบบรถอื่นเนี่ยก็บ่เคยลอง
ไปไปตลอด เที่ยวตลอดวะ
ก็ไป ถือว่าพักโรงเรียนแล้วมันเอื้อยก็ไป
เป็นอาจารย์สอนเหรอ
นั่นแหละสอนอยู่อันสันติภาพ
ส่วน
โอ้
เอื้อยไปช่วยเขาได้แต่ว่าเอื้อยสอนอยู่อัน โรงเรียนประจำแม่นอยู่ชนเผ่ามาสอนชนเผ่า
บัวแก้วเนี่ยวะ
นั่นแหละอยู่ห้วยทราย
บัวแก้วนะ
สอนอยู่โรงเรียนชนเผ่าแล้วก็เอื้อยก็พักอยู่โรงเรียนชนเผ่าเมื่อกี้ให้อันหมู่มาส่ง <laughs> ลงตรงเต้
บ้านเกิดบ้านเกิดก็อยู่บ่แก้วค่ะ
แม่นแหละอยู่ห้วยทราย ขอตัวกินข้าวกันเด้อบ่นึงจะอันอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งก่อน
อันนี้สองล้านปลายเขาว่าสิบมื้อ
ของน้องนะ
อืมสองล้านสองล้านห้าแสนอันนี้มีใบแจ้งเสียนำเด้เด้อันนี้พาสปอร์ตเล่มเก่าหันมันเสีย เสียบ่เสียก็อย่ามันก็สิหมดอายุของข้อยแล้วพาสปอร์ตเล่มเก่าหัน
เออ
อันนี้มันเล่มใหม่ของข้อยละ
อันนี้เล่มใหม่อันนี้เล่ม อันนี้ก็เล่มใหม่ของเอื้อยอันเล่มเก่าอันมัน
ตัวเก่าหันมันเสีย
หมดกำหนดอายุหกเดือน เอ้ยบ่แม่นหมดหมดอายุเอื้อยว่าเอื้อยก็บ่ฮู้เนาะว่าอั่นถ้าว่าต่ำกว่าหกเดือนหั้นนะมันออกประเทศบ่ได้ <laughs> อันนี้น่ะเป็นบทเรียนเอื้อยยังว่าสิอั่นเว้าเพื่อหลายคนบ่ฮู้นะจะได้ให้เขาฮู้หลายคนได้บ่ฮู้นะแม้แต่เอื้อยยังบ่ฮู้บ่เคยเห็นเขาลงข่าวจักเทื่อ
เขาตำรวจเว้าหั่นนะ
แม่น
ตำรวจอยู่ด่านได้เว้านะ
แม่น
หกเดือนละใส่บ่ได้ละ
ต่ำกว่าหกเดือน
อ่ะเป็นหยังคือใส่บ่ได้ซั่น
ก็หั้นแหละยังยังเหลือตั้งหกเดือนเนาะเอื้อยก็คิดว่าเออประมาณสักสามเดือนแล้วค่อยไปเฮ็ดอะนะจักสามเดือนแล้วค่อยไปเฮ็ด
อืม
พาสปอร์ตน่ะอย่าให้ต่ำกว่าหกเดือนถ้าบ่ซั้นนี้ออกประเทศบ่ได้แล้วก็เข้าประเทศปลายทางก็บ่ได้
อันอันนี้บ่เป็นอันระบบดิจิตอลนะตัวธรรมดา
ตัวธรรมดาติ
ที่ต้นธรรมดาก็บ่
ธรรมดา
ธรรมดาอ่าธรรมดา
มันเฮ็ดบ่แพงๆเฮ็ดบ่แพงๆได้ตัวธรรมดาเนาะ
ก็ว่าแหละของน้องอันดิจิทัลติ
บ่ธรรมดา
เป็นแบบคือเก่าคืออันหัวเก่าของเอื้อยเฮ็ดตอนนั้นเฮ็ดอยู่ห้วยทรายนี่แหละตอนนั้นเขายังเฮ็ด
มีแต่ห้าปีแม่นอันนี้
ฮะ
อันนี้สิบปี
สิบปีติ
สิบอะ
สิบปี
สิบ
สิบปี
อ่าเอื้อยบอกว่าให้เฮ็ดแบบหน้าแล้วจ่ายเงินแบบหน้าเดี๋ยวนี้หั้นเขาให้แบบบาง
บางๆคือแต่แบบห้าปีอันนี้
เนาะ
<laughs>
บางแท้บางว่า
กันอันนี้มันคือจะโอ้ยว่าอยู่คือกันนะอันนี้คือการพัฒนาเวลา
บาง
บางคือกันอันนี้
บางกันนะ
บางส่ำห้าปีนี้ให้เบิ่งอันนี้ห้าปีซื่อ
ห้าปีเนาะของน้องอัน
แม่น อยู่ไส
ห้าปีอันนี้เขามาสองพันสองพันสามสิบหกก็หมดหมดอายุ
คือกันอันนี้ก็สามสิบหกจึงหมดอายุ
เบิ่งออกวันที่ใด
วันที่สิบสามบ่แม่น
อันสิบสามอันนี้ออกวันที่ห้า
บางมีแต่สิหมดห้าปีแม่นน่ะ
เบิ่งของน้อง
สิบ
สิบอันนี้ห้า
อันดูอันนี้ก็เบิ่งเอื้อยจับนี่
อันนี้ห้าปีอันนี้
ห้าปีส่ำของเฮาสิบปีป๊ายอมเลย นี่แหละเฮ็ดพาสปอร์ตก็ยากยากแล่นนั่นแล่นนี่โอ้ยเจ็บหัว
เรียน ปานนั้นเอาปานนั้นเอาบ่แพงๆ
แม่นแล้วว่าอันนี้ก็
ประกอบเอกสารเองแม่งแฮ่งเจ็บหัว
อ๋อมันง่ายเถอะอันนี้
แม่น
ง่าย
เอออันนี้อันนี้ง่ายเลย
ตอนนั้นเฮ็ด ว่าตอนนั้นเฮ็ดดี
ยากคือกัน
เซ็น กุมบ้านขึ้นตำรวจเฮ็ดบัตรประจำตัวสองสามอย่าง
อันนี้มีบัตรประจำตัวเลยเนาะมีบัตรประจำตัวไปเอาอัน แบบฟอร์มอยู่อันห้องการอ่าห้องการแขวงหั่นนี่ห้องการปกครองแขวงหั่น
อื ม
อ่ะมันมีเขาเฮ็ดเฮ็ดเอาใบหนึงให้ไหมให้เขาเขาเขียนเขียนแล้วเขาไปเซ็น
กินข้าวอิ่มแล้วก็พากันเมื่อ
พนักงาน
<laughs> ตาสะออนถนนหนทางน่ะ <laughs> ไปกรุงเทพแพงให้ ถนนหนทางนะโอ้ย ตาสะออน งาม
อยู่จีนเขียนเล่นนะ
พุ่น ฝรั่งก็หลาย นั่งรถตุกๆ
ภาษาอย่างขามนะ
บ่ ย่างตามสบายรถคนย่างอยู่อยู่ขึ้นทาง รถเขานี่เขาแบบแบบขึ้นทางเนาะเขารถคนข้ามทางนี่คอยไปเลยบ่คือลาวเขาแบบคนข้ามขึ้นทางแล่นเอาแล่นเอาอย่างบ่ได้
แม่นโอ้เขายังหยุดให้เฮาซ้ำบางบ่อน
อันนี้ไปอยู่จีน อันนี้ไป อันนี้ไปจีนเนาะผัวว่าเจ้าคอยย่างก็ได้เจ้าบ่ต้องย้านรถดอกรถสิย้านเจ้าหั่นก็ว่า
เอออยู่จีนน่ะก็เกิดอุบัติเหตุเขาปรับคะแนนได้เนาะ
อืม ปรับใหม่แท้
ปรับใหม่
ปรับใหม่คนขับได้บ่สิบ่สิโทษอันคนย่างข้ามทางนะเอ้ย
ฉะนั้นโอ้กฎหมายเขา อันนี้ก็ขาย
ไอศครีม
ไอศกรีมบ่กินแล้วค่อยนะ
เจ้าของ
อิ่ม อยากไปอยากกิน
พ้องนี่มีแต่รถคนลาว
อยากกินอันอาหารทะเล
เสียงพ้องเสียงหาย ไปเสียงหายแห่งแห่งมีแต่รถคนลาว
แม่นเหรอวะ
ไปบิ๊กซีเนาะรถคนลาวเต็ม
แม่น เขาเอารถข้ามมาสะดวกดูสะดวกสบาย พูนรถ เชียงของกรุงเทพพุ่นจะได้นั่งรถพุ่นแหละ
เป็นหม่องเป็นหม่องว่า
จะไปจะไปเที่ยวพากันไปเที่ยวกรุงเทพ รถ เดี๋ยวเจอกันอยู่ที่กรุงเทพเด้อฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้คอแดนี่ผู้ใดอยากมา สมบัติทัวร์ กระเป๋า ครูออจะจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพบกันคลิป หน้าเด้อขอต้องกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีค่ะ